มันดึกสงัดท่านดึกมาก ดึกมากหมายความว่ามันนอนไปอิ่ม อิ่มเท่าไหร่ก็ไม่รู้แต่มันนอนไป ดึก ว่าเราไปที่ไหนไม่รู้นะมันไปคนมันแน่นอย่างก็ นั่งเบียดยืนเบียดแล้วเบียดมันไม่ได้เห็นชัดว่าแต่เห็นว่าคนมันแน่น สุดลูกตาสุดลูกตาเราเนี่ยมันยังแน่นอยู่ รู้เขาเป็นคนยังไงเขาไม่พูดกันเลย คนแน่นๆเนี่ยเบียดเบียดกันอย่างเงี้ยแต่เขาไม่พูดกันนะ นั่งเฉยๆ พอเราเดินผ่านไปเสียงบอก อยากให้พูดธรรม อยากให้เราพูดธรรม พูดธรรมพูดเป็นเลยพูดเขาบอกเขาพูดภาษาเขานะ บอกอยากให้พูดธรรมสอนธรรมเขาบอกพูดธรรมเนี่ยนะเราก็อาจจะขยายไปหน่อย แต่เราก็ไปกับใครไม่รู้แต่มันไปข้างๆไม่อยู่ อยากให้พูดธรรม เราก็แวบมานิดหน่อยเราจะพูดธรรมอะไร แต่พอใจว่า เขาเนี่ย ตั้งใจฟังคนเป็นสุดลูกตาเราเนี่ยแน่นไปหมดเนี่ย เงียบ เขาตั้งใจฟังเนี่ย เราก็นึกแวบ พระพุทธเจ้า นึกถึงพุทธเจ้า ก็พูดเลยว่า สุดจักรวาลเนี่ยพูดไปอย่างเงี้ย สุดจักรวาลเนี่ย ไม่มีอะไรเที่ยงสักอย่าง องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไปอย่างนี้ โอ้โหมันไม่ได้คิดแค่นี้ดิ มันคิด สุดเริ่มกันเราก็คิดตามไปสุดเลย ว่าสุดจักรวาลนี่ไม่มีอะไรทรงตัวสักอย่าง คำพูดนี้มีสมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านจะพูดคนแรก นอกจากนั้นพูดทำความเข้าใจตามทั้งนั้นองค์แรกเราก็นึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าโอ้โห อัปปมาโนใจมันก็ฟู เราคิดตามแล้วคนข้างๆเรามันเหี่ยวเลย เราคิด ไม่มีอะไรทรงตัวสักอย่างเลย อิ่มใจ เราพูดอีกคำว่า ผลสุดท้ายไม่มีทรงตัวแล้วก็ ทุกอย่างก็สลายตัวหมด ไม่สายเป็นสาระแก่นสารสักอย่างเดียว สุดจักรวาลนี้ โอ้โห พอพูดแค่นี้มันระเบิด ระเบิดตุ้ม ระเบิดตุ้มเลยเราก็บอก ถึงนิพพานเลยหรือเนี่ย เราก็บอก แต่แวบอีกเนี่ยมันยังแวบอีกมันแวบอะอยากจะรู้ที่มันรับร่างกายสลายอะไรนี้ ที่มันออกไปแล้วเนี่ยมันถึงนิพพานมันเป็นยังไง อยากจะดูตัว พอดี ก็ตื่นพอดีแล้วไม่เคยลืมเลยนะมาจากไหนไอ้หนูแก โยม เราก็อยู่ด้วยกันแล้วก็ ของจริงต้องทั้งยังดีอยู่เนี่ย ต้องฟิตเต็มร้อยทุกวันนะ ก็บอกก็คุยก็บอกว่า ตัวเราเนี่ย สุดยอดก็คือว่า หลวงพ่อบอกว่า กายไม่ใช่เรา เราไม่มีในกาย กายไม่มีในเรา ตรงนี้ต้องทำให้มันแจ้ง แล้วก็ต้องทำให้มัน ถึง พระเจ้าหลวงพ่อจะเทศสรุปเสมอเลยว่า กายไม่ใช่เราเราไม่มีในกายกายไม่มีในเรา เคยฟังไหม หรือไปจำแล้วเนาะ ฮะ จำแต่นี่เราจำไง เข้าใจไง แล้วเข้าถึง เข้าถึงอารมณ์ตัวเนี้ย มันจะเบา ถ้ามีฌาน เด้อ ถ้ามีสมาธิแล้วมันเข้าใจง่าย ไงแป๊บไปที่นิพพานได้ให้ได้ก่อน ไอ้ อะไรวะชื่ออะไรนะนิรุต เนี่ยนิรุต อตินิรุต
มานั่งสมาธิ
ชีวิตคนเราเนี่ย ถึงตายนี่ มันไม่มีอะไรมีค่าเลยในโลก ใช่ไหมพอหมดลมก็เงินก็ใช้ไม่ได้ อะไรก็ใช้ไม่ได้สักอย่าง จนพระ ก็ตายเหมือนกันเนี่ยแต่นี่ว่าจะตายแบบไหนที่มันไปสู่สุคติ ก็ต้องใช้กำลังที่สะสมมาบ้างอะไรบ้างจะได้แค่ไหนก็เอามาใช้หมด โยม ถ้าใครไม่เคยป่วยหนักถึงตายนี่ จะพูดภาษาเดียวกันไม่รู้เรื่องแน่ ถ้าคนเคยแล้วก็จะรู้เลยว่า ในโลกนี้ไม่มีค่าอะไรสำหรับคนตายเลย แต่มีลมหายใจก็เนาะก็ดิ้นกันไป ถ้าหมดลมอะไรนี่ หมดค่าจริงๆฉะนั้นอยู่ก็ เก็บสะสมไว้ที่มันดีๆฝังไว้ในใจไว้เยอะๆมันจะได้มีพลังเมื่อมีอะไรก็มากุศลไม่ได้เกาะ มันมีที่ดีๆกว่านี้อยู่ มนุษย์ต้องออกกำลัง เทวดาพรหมเป็นสเต็ปไป จิตจะเป็นสุข นี่พุทธเจ้าสอนไม่ใช่เราสอน ถ้าเราเชื่อพุทธเจ้า ก็จะมีที่ทางที่ไปที่ดีๆกัน ถ้าไม่เชื่อก็ ไปตามทางของเราที่เราพอใจไป ดังนั้นญาติโยมมา เยี่ยมมาเที่ยววัดมาไหว้พระก็เป็นกุศลแล้วล่ะ กุศลเลยมันก็เรียกว่าพุทธานุสติ เข้ามาในเขตมงคลวัดทุกวัดเนี่ย สร้างโดยบารมีพุทธเจ้าทั้งนั้นเขาเคารพพุทธเจ้าก็ต้องให้เงินไปสร้างกัน เข้าเขตไหนก็เป็นบุญ ไม่ใช่เฉพาะวัดท่าซุงหรอก เนาะ ขอบคุณท่านเป็นผู้ใหญ่ของบ้านของเมือง ตอบที่จะตายเนี่ยจะทำจิตยังไง มันเหลือ จิตกับกายเท่านั้น ในโลกไม่มีอะไรแล้วมันไม่มีอะไรที่จะช่วย ฉะนั้น มีกำลังเท่าไหร่รวบรวมให้มันอยู่แค่จิตกับกาย จิตเนี่ยมันอาศัยกายอยู่เท่านั้น หลวงพ่อจะพูดเสมอว่า เรา ไม่มีในกายเราคือจิต และกายก็ไม่มีในเรา ฉะนั้น เราไม่มีในกายกายไม่มีในเรา กายนี่ไม่ใช่เรา ไม่ใช่เรามันก็พังมันไปสิ เราก็อยู่กับพระพุทธเจ้าไปสิ อยู่ที่นิพพาน จับพระนิพพานเลย กายก็เป็นของโลกเดี๋ยวเขาก็สลายไป อีนี่เป็นสุดท้ายเลยนะ แกอย่าไปสเปะสปะ อย่าสเปะสปะเลย อยู่กับพระพุทธเจ้ากายเป็นเรื่องของโลกเข้าไป ตัวเนี้ยเป็นมันจะตรงที่หลวงพ่อว่ากายไม่ใช่เรา เราไม่มีในกายกายไม่มีในเรา กายไม่ใช่เราของเราอีนี่ เป๊ะอยู่พุทธเจ้าก็ให้ นั่งอยู่ตรงนั้นแหละ กูไม่ไปไหนแล้ว เดี๋ยวมึงก็ไป จมดินไปทุกคนทุกคนในโลกนี้ มันก็โอ้ นี่เป็นสุดท้าย อย่าไปสเปะสปะ หาอะไรถ้ามันพูดมันง่ายนะ โอ้แต่แกไม่รวมไว้ไม่ฝึกรวมไว้เนี่ย มันจะรวมยาก ฝึกไปเถอะดีๆเนี่ยรีบฝึกไป มันได้มั่งเสียมั่งอะไรก็ช่างต้องฝึก เหมือนฟิตนะ คนไม่ตายไม่ใกล้ตายไม่อยู่ในเหตุที่จะต้องตายเดี๋ยวนั้นเนี่ย จะไม่มีความรู้พูดอย่างเงี้ยจะถ้าใครผ่านตัวนี้มาจะเข้าใจ แต่ต้องนักปฏิบัติด้วยกันก็ จะรู้ว่า พอเห็นตัวนั้นใสตัว ความกังวลมันจะน้อยเลย เพราะไอ้นี่มันหยาบเหลือเกิน แกเอาไปขี้ริ้วมาวางกับผ้าแพรเนี่ย ขี้ริ้วเนี่ยหมดค่าเลย นี่มันเพชรนะ มันเพชรกับอุจจาระอันนี้มันอยู่ห่างกัน มันไม่มีอะไรที่จะเปรียบกันได้เลยใช่ไหมร่างกายเนี่ยอุจจาระก็ยังดีนะ นี่มันมีไส้มีปอดมีน้ำเลือดน้ำเหลืองเยอะแยะ เพชรกับอุจจาระไส้ปอดเนี่ยมันห่างกับฟ้ากับดิน มึงยังเสือกโง่ไป ติดใจมันอยู่ ก็ต้องพูดกับมันจริงๆแรงๆพูดกับตัวเราเองอะ ตัวคนอื่นไม่รู้แล้วพูดมึงเป็นไงมึง จิตพออุเบกขาได้จิตเป็นเพชร สว่างกูไม่เอาอะไรเลยทุกอย่างในจักรวาล ทุกอย่างในเนี่ยในวัฏฏะนั้นกูไม่เอาอะไรเลย จิตมันก็ใส อยู่กับพระเจ้าใส มันก็เบาเบากังวล ทีนี้ต้องทำให้มันทรงไว้เยอะๆเดี๋ยวมันก็หายไปบ้างอะไรบ้างก็ช่างแต่ทำให้มันบ่อยๆ ให้มันคล่องตัวไว้ น้ำหนัก การเกาะมันก็น้อยลง ตัวเนี้ย ต้องทำนะ ที่เขาพูดไอ้นี่ถามมาอะไรเขาไม่อยากตอบมันไม่สาระไม่เป็นสาระสำคัญ แกจะมาโกรธข้าไม่ได้หรอก
ไม่ได้โกรธพี่นะ
คุยฟังว่าเอาสาระ
อันนี้มีข้าวหน่อย
ฮะ หลวงพ่อบอกว่ากายไม่ใช่เราเราก็ฟังเฉยๆแต่ทำให้ถึงมันจะเข้าใจมันจะ ก็เห็นด้วยตาเนี่ย แกไม่ช้ามันก็บังคับมันไม่ได้แล้วล่ะ มันก็จะพาให้ง่ายขึ้น คิดบ่อยก็ มันน่าทำอะไรบ่อยๆมันก็ง่ายขึ้นใช่ไหม ไวขึ้น ไอ้นี่เหมือนกันนะคิดบ่อยคิดให้มันหยุดเลย แปะถึง อย่างอื่นก็มองง่ายหมดอ่ะแปะถึงนิพพานนะเนาะ อย่างอื่นก็ง่าย ท่านมาปล่อย ทิ้งคว่างนี่มันภาคบังคับปะติ ภาคเร่งรัด ภาคบังคับ ก็จำเป็นจะต้อง เอา ก็ขอบใจทุกคนที่ยังมีเมตตาอยู่ มาเยี่ยมก็ขอบคุณ แต่ก็ฝากไปด้วยว่าอย่าประมาทชีวิตนะ ชีวิตนี่อย่าพุทธเจ้าพูดแล้วละ แต่เราไม่ถึงวิกฤตเนี่ยมันก็ไม่รู้นะ แต่ถึงวิกฤต มันเป็นสาระตอนมีลมหายใจตอนนี้ในโลกนี้ ถ้าหมดลมหายใจ มีเงินมีทรัพย์มีสินมีอะไรต่ออะไร ก็ไม่มีสาระ เป็นแค่อาศัยมันอยู่อย่าไปยึดอย่าไปนั่นมากเกินไปนะ มันจะเหนื่อยแล้วก็จิตมันจะหนักเกินไป ทำไปให้มันเบาๆละไปในใจด้วย จะได้มีความเอาแค่นี้เนาะใจมากทุกคนเลย